การประชันชัยคู่สุดท้ายของรายการคือการประชันกันของสุดยอดคณะผู้รักษาวัฒนธรรมพื้นบ้านภาคอีสานที่มีการรวมพลังหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ด้วยจำนวนสมาชิกมากที่สุดของภาคอีสานนั่นคือคณะพกาลำดวนซึ่งจะต้องประชันกับสุดยอดคณะเต็งหนึ่งของรายการคณะเพชรจรัสแสงตัวแทนจากภาคกลางศึกแห่งศักดิ์ศรีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อศิลปะการแสดงของทั้งสองภาคกำลังจะบอกเล่าของดีและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน การนำเสนอของดีของคณะใดจะทำได้ดีกว่ากันเมื่อคณะดาวรุ่งอย่างพกาลำดวนต้องเจอกับของแข็งอย่างเพชรจรัสแสงผลออกมาจะเป็นอย่างไรเราไปตามชมการประชันของคู่นี้กันเลยครับ นี่คือคณะพกาลำดวนตัวแทนหนุ่มสาวลูกอีสานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษคลื่นลูกใหม่แห่งวัฒนธรรมอีสานผู้สืบสานและสร้างเรื่องราวความสนุกผ่านวัฒนธรรมพื้นบ้านและเสียงดนตรีโปงลางได้อย่างเร้าใจที่สุดและเข้ารอบประชันชัยมาได้อย่างสมเกียรติครับ สองรอบที่ผ่านมานั้นพวกเขาได้แสดงความสามารถผ่านฝีไม้ลายมือจนทำให้เราได้เห็นถึงพัฒนาการด้านการแสดงที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่เป้าหมายครั้งต่อไปดูเหมือนว่าจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับพวกเขาอีกแล้วล่ะครับเพราะของแข็งชิ้นใหญ่ที่พวกเขาต้องเผชิญนั่นคือการประชันฝีมือเพื่อชิงชัยชนะกับคณะเพชรจรัสแสงตัวแทนจากภาคกลาง งานนี้พวกเขาต้องทำการบ้านอย่างหนักโดยการศึกษาชั้นเชิงอย่างละเอียดเอาจุดเด่นจุดด้อยของคู่ต่อสู้มาปรับใช้ในการแสดงที่จะเกิดขึ้นโดยพวกเขาจะนำจังหวะดนตรีของกลองและเครื่องเคาะมาสร้างความแข็งแกร่งและฮึกเหิมผ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาตินักสู้ผสมเพลงพื้นบ้านของภาคกลางและเสริมลีลาการร่ายรำผสมการเสริงในแบบลูกครึ่งกลางอีสานเพื่อนำพาศิลปะวัฒนธรรมของสองภาคให้ก้าวไปสู่ระดับสากลได้อย่างกลมกลืนด้วยฝีมือลูกอีสานครับ
ขอฝากข้อความนี้ไปถึงคณะเพชรจรัสแสงนะครับว่า อย่าคิดว่าคุณเก่งที่สุด อย่าคิดว่าคุณดีที่สุด อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณแสดงคือศิลปะการแสดงที่เลิศที่สุด นะครับคนอีสานอย่างเราลูกอีสานอย่างเราไม่เคยยอมแพ้ใคร และในครั้งนี้เราก็จะเอาชนะคุณให้ได้ด้วยศิลปะการแสดงพื้นบ้านแบบคนอีสานแน่นอนครับ
และพวกเขาจะนำเสนอผลงานการประชันชัยออกมาได้ดีแค่ไหนความท้าทายใหม่แห่งศักดิ์ศรีด้านการแสดงกำลังจะเกิดขึ้นผลสรุปจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมของดีได้ณบัดนี้
เออ เออเออไทยภาคกลางเรื่องลือประวัติศาสตร์ ก่อกู้ชาติหลายยุค ให้เรื่อง สี กรุงสุโขทัยอยุธยาราชธานี กรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์ถิ่นไทย เรา เป็นศูนย์กลางปกครองของสยาม ทั่วเขตคามอยู่เป็นสุขไม่หวั่นไหว ข้าวมีกินดินมีอยู่ผู้นำใจ เป็นศูนย์ก ลางความเป็นไทยตลอด มา
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแผ่นดินของเรามีแสงอุดมสมบูรณ์ เออเออเชอเออเชอเออเออเอย พี่น้องไทยเราเอ๋ยอย่ามัวละเลยมรดกไทยเรา ลูกหลานคนอีสานสืบสานตำนานเพลงพื้นบ้านไทยเอ่ย ผิดพลั้งประการใดขอกราบขอไหว้ยกคุณไว้เอ่ย เพลงพื้นบ้านของภาคกลางเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเป็นของสูงล้ำให้อยู่ยั่งยืนเอ่ยเอ่ยเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเป็นของสูงล้ำให้อยู่ยั่งยืน
โอ้ต้องเรียกว่า นักปั้นของภาคอีสานครับมีอะไรจะเพิ่มเติมครับอาจารย์นพดลครับ
สายตาของท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้ก็รู้แล้วว่า คนอีสานมีความพร้อมเพรียงขนาดไหนคนทั่วไปในประเทศไทย หกสิบสี่ หกสิบห้า ล้านคนนี่ เขาชื่นชมเราแล้วแต่คณะกรรมการจะว่าไงก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
คุณยุทธนาครับ
อย่างแรกที่พี่ชื่นชมมากเลยนะครับคือ คือน้องเลือกที่จะเดินชนกับ ทีมคู่แข่งขันที่แข็งแกร่งมาก คือไม่เลือกที่จะเดินหลบเลี่ยงรู้ว่าเขาเป็นมวยบุก เราเป็นมวย footwork เนี่ยแต่เรายอมเปลี่ยนสไตล์มาเป็นมวยบุกชนกันแบบหนามยอกเอาหนามบ่งนะฮะ ซึ่งซึ่งนี้เป็นเป็นเรื่องที่พี่ชื่นชมในจิตใจที่แข็งแกร่งของของน้องๆทุกคนมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้สำเร็จในวันนี้ก็คือคุณยกระดับการแสดงของคุณพัฒนาเกินกว่าที่เราเคยเห็นคุณมาในสองรอบแรกไปไกลมากจนอย่างที่พี่ดูว่าครับผมจำไม่ได้แล้วฮะนี่คือผกาลำดวนวงที่ผมเคยรู้จักยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
คู่ประชันว่าไงครับพี่โนต
ผมเคยชื่นชอบการจัดวงของวงโยธวาทิต เด็กนักเรียนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงทั่วโลก แต่คุณกำลังนำศิลปะวัฒนธรรมและรากเหง้าของความเป็นไทยจัดริ้วขบวนแบบวงโยธวาทิต ผมอึ้ง ผมไม่เคยยืนตบมือให้กับการแสดงของใครมาเป็นเวลาหลายปีนะ ผมกล้าพูดอย่างนี้ฮะ ผมกำลังจะบอกให้ครับว่าคนอีสานถิ่นไกลก็ไทยแท้โปรดเผื่อแผ่เมตตาพวกเขาบ้าง
ดี
อย่ามองเขาเหมือนเศษดินอยู่ริมทาง
ถูกต้อง
เขากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ของชาติไทยครับ
ครับ
อ่า
ยอดเยี่ยมมากลูกยอดเยี่ยม
ครูมืดครับ
โบราณท่านว่าไว้นะครับ อย่าเพิ่งติเรือทั้งโกลน อย่าเพิ่งติโขนยังไม่ได้แต่งตัว ผมเตือนทีมเพชรจรัสแสงอยู่ยกยกเดี๋ยวนี้เองนะครับ ที่ออกไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ผมก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วด้วยว่า ทีมพกาลำดวนซึ่งเขาจะต้องมาเจอกับเราเนี่ยคณะกรรมการลำดวนที่ต้องมาเจอเพชรจรัสแสงเนี่ย เขาได้รับไปแล้วว่าเขาจะต้องเจอกับเราเขาจะต้องมีความมุ่งมั่น และมีความทะยานทะยานในที่นี้ไม่ใช่ทะเยอทะยานนะครับ คือทะยานที่จะไปข้างหน้า แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ผมพูดครับ ผมเตือนทีมเพชรจรัสแสงบอกอย่าประมาทเป็นอันขาดถ้าเขาไม่ดีจริงเขาไม่กล้าขึ้นมาชนกับคุณหรอก แล้วก็เป็นจริงครับผมดูทีมนี้แล้วผมหนาวแทนเลยนะครับ ครบเครื่องจริงๆทะลุแน่ๆครับ ไปถึงขั้นเทพ ได้แน่ๆ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
คุณเอกชัยศรีวิชัยครับ
คือ ผมมีความรู้สึกว่า คือผมพูดตรงๆว่าในใจผมผมก็รักเพชรจรัสแสงมาก ผมผมรักด้วยศรัทธาของตัวผมเอง แล้วก็พอมาถึงตอนเนี้ย ผมยังนึกว่า ทำไม
ทำไมต้องมาเจอกัน
แผ่น แผ่นดินของคนไทยขั้นเทพเนี่ย ทำไมต้องให้คู่นี้อยู่ตรงนี้ มันมันรู้สึกแบบ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะ ผม ผมอยากเพิ่มแผ่นดินอีกอะอยากอยากให้ อยากให้มีที่ยืนทั้งหมด เพราะ หากวันนี้เราได้ตัดสิน ให้ทีมหนึ่งทีมใดหลุดออกไปนั่นหมายความว่าเรากำลัง เรากำลังทำร้ายวัฒนธรรมของเราเองอย่างอย่างร้ายกาจมาก โดยผ่านตัวพวกผม
ขอแสดงความเห็นต่างครับไม่ว่าทีมไหนจะชนะ มาตรฐานของเขากำลังดีขึ้น ความเก่งกาจของเขาดีขึ้นความเป็นที่รู้จักของประชาชนดีขึ้นและวัฒนธรรมไทยของเราแพร่หลายมากขึ้นครับ
แต่ผมกำลังพูดถึงเป้าหมายที่กำลังจะเดินไงฮะ ที่กำลังก้าวกันอยู่ตอนนี้ แล้วก็พวกเรากำลังทำงานตอนนี้คนอื่นผมไม่รู้แต่ถ้าผมตัดสินว่า ใครชนะเนี่ยผมกำลังทำร้ายวัฒนธรรมของผมเอง ผมเจ็บปวดนะ ไม่รู้สิ ทุกอย่างทุกตอนทุกโชว์มันเซอร์ไพรส์ผมหมดทุกอย่าง แล้วที่มันช็อกผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาออกมาเป็นท่ามวย แล้วเขากลับไปเป็นโปงลางแล้วเป็นท่าเต้นเนี่ย มันโอ้ผมบอกผมช็อกเลย มันมันสุดสุดคำบรรยาย ผมลืมพกาลำดวนทีมเก่า ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนอะแต่นี่มันเป็นทีมใหม่ที่แบบ มันสุดยอดอะผมไม่รู้จะบอกยังไง อันเป็นอัน
ขอบคุณครับ
กันไอ้ก็อยากสิเกิดอีสานเด้อล่ะเด้อมันสุดยอด ผมโอ้โหสิเว้าจังไดเจ้าบ่มีคำเว้าอะนะมวนมวนมวนคอยมัก
ขอบคุณครับ
อาจารย์มานพครับ
ครับก็ขอชื่นชมก่อนเลยนะฮะก่อนอื่นเนี่ยผมรู้สึกมีความสุขมากมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเห็นกลุ่มเยาวชนได้คิดสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาด้วยรากของตัวเองต้นลำดวนที่เคยเป็นดอกตูมเป็นจีทางเหนือเรียกว่าเป็นจีเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ได้เบ่งบานส่งกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วปัตตภีละ
ครับขอบคุณครับ
ได้ฟังคำความคิดเห็นของนักปั้นขั้นเทพทั้งแปดไปแล้วนะครับขอเชิญคณะกรรมการทั้งนักปั้นและท่านผู้ชมให้คะแนนณบัดนี้ครับคะแนนนี้จะมีผลสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้คณะนี้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศหรือไม่ตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วกลับมารู้ผลเลยครับ